จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ สืบเนื่องจากคลิปก่อนนู้นกันทำลาบมาม่าค่ะ วันนี้นะคะ เอามาอีกหนึ่งเมนูค่ะ เอามาแบ่งปัน เอามาไว้ให้เลือกช็อปกันนะคะ ค่ะ นั่นก็คือลาบวุ้นเส้น ลาบกันแบบแซ่บๆ ลาบกันแบบเข้าเส้นอีกแล้วค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากแต่มันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่การจะเอามาแบ่งปันกันค่ะ วัตถุดิบที่การใช้นะคะ การจะใช้หมูสับค่ะ ถ้าจะทำลาบหมูสับจะต้องเป็นเนื้อแบบติดๆมัน มันจะได้มีความนิ่ม การเตรียมไว้ค่ะ ประมาณ สามขีดเนาะ วุ้นเส้นค่ะ หนึ่งห่อเล็กค่ะ สี่สิบ กรัมนะคะ เป็นวุ้นเส้นแห้งแล้วเอามาแช่น้ำ อยากจะได้ลาบแบบหอมๆ ต้องอยู่ที่วัตถุดิบข้าวคั่วค่ะ คั่วเองนะคะ คลิปคั่วข้าวคั่วนะคะ การก็ทำลงคลิปลงช่องให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มันมีความหอมมากชวนกินมากๆเลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว พริกป่นค่ะ หอมมาก อย่าเผลอใส่เยอะเลยนะ พริกคั่วเองน่ารับรองค่ะ แซ่บจนน้ำหูน้ำตานี่พรั่งพรูเลยนะคะ การไม่ได้ใส่หมดนี่นะ <laughs> ค่ะ ต่อไปนะคะ ผักที่จะใส่ลาบค่ะ ก็จะมีหอมแดงซอย ใบสะระแหน่ ต้นหอมนะคะ หั่นท่อน ผักชีฝรั่ง ผักชีไทยค่ะ เท่านี้ค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีเท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะ อย่างที่การบอกอะค่ะ อยากจะให้หมูละมุน มันนุ่ม พอเวลาลาบแล้วมันไม่ไม่แข็งกระด้างอะค่ะ นี่ค่ะ อ่างผสมมาค่ะใส่หมูลงไปนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของหมูสับค่ะ ขั้นตอนนี้จะสำคัญมากๆเลยนะคะ นี่พ่อบอกมา นี่ค่ะ น้ำมะนาวที่การคั้นออกจากลูกนะคะ การจะใส่น้ำมะนาวค่ะ ลงไปค่ะ สักประมาณสองช้อนนะคะ การจะใช้น้ำมะนาวค่ะ นวดหมู นี่มันจะทำให้หมูอะค่ะ มันมีความนิ่ม ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปรี้ยวจนเกินไปนะคะ ไม่เลยค่ะ เออ มันแปลกนะคะ แล้วก็นวด ถ้าถนัดมือใช้มือขยำเลยค่ะ นวดพ่อบอกว่าถ้านวดแบบคั้นมะพร้าวอ่ะ เหมือนกับคั้นมะพร้าวได้จะดีมากๆ การจะเพิ่มเติมลงไปอีกนะคะ มะนาวเขาเรียกว่าอะไร มะนาวหน้าหนาว มันไม่ใช่มะนาวหน้าฝน มันไม่ค่อยมีน้ำ นี่ใส่ประมาณนี้ การจะนวดนวดนวดกดกดเงี้ยค่ะ มะนาวพอโดนหมูแล้วจะทำให้สีหมูซีดเนาะ หลายๆคนเข้าใจว่าเห็นหมูเปลี่ยนสี อ่า เป็นสีขาวจากสีชมพูเป็นสีขาวเนี่ยเข้าใจว่าสุกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่สุกนะ <laughs> ยังหมูยังไม่สุก บอกเลย ต้องไปตั้งไฟอีก เนี่ยค่ะ การจะใช้วิธีการนวดหมูกับน้ำมะนาวก่อนสักประมาณห้านาทีนะคะ โดยวิธีการนวดของการการก็ใช้ทัพพีนี่แหละค่ะ กด นี่ออกสื่อนะถึงใช้ทัพพีแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านนะใช้มือแล้ว <laughs> ค่ะนวดนวดไปประมาณนี้เปล่าแล้วค่ะถ้าอยู่บ้านกันก็จะใส่ถุงมือเอ้ยก็ใส่ถุงมือนะแล้วก็ค่อยๆนวดไป โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ ค่ะไปค่ะเดี๋ยวการจะหาเป็นกระมังหาเป็นหม้ออะไรที่มันทนความร้อนได้นะมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายใบของการนี่ของการเป็นกระมังสแตนเลส <laughs> ตั้งร้อนได้ไปค่ะเดี๋ยวกันจะเอาเนี่ยไปตั้งไฟนะคะแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะนี่นะคะการก็ย้ายกระมังหมูหมูสับนะคะที่นวดกับน้ำมะนาวอะค่ะ แบบนี้ขึ้นมาตั้งเตานะแล้วการก็จะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ รวนค่ะเป็นการรวนหมูค่ะทำให้หมูสุกนะคะ อ่าเพื่อนสังเกตหลายคนสังเกตเห็นว่าวุ้นเส้นของการอะมันยังไม่สุกค่ะมาค่ะเดี๋ยวการจะรวบรัดให้นะคะการจะเติมน้ำเปล่านะคะลงไปรวนหมูอะค่ะ นิดเดียวพอการจะไม่ใช้ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ว่าให้หมูมันจะเอาความหวานนะเออของหมูของหมูนะคะการจะใส่น้ำแค่นิดเดียวพอ รวนให้หมูเกือบสุกก่อนนะคะ ไฟอ่อนค่ะกะละมังของการอันนี้มันทนความร้อนนะคะ นี่ไง หมูมันจะมีความละมุนมันจะมีความนุ่ม การจะรวนให้หมูสุกสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะหมูสุกเปลี่ยนสีสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะการก็จะใส่ในส่วนของวุ้นเส้นค่ะลงไปนี่แหละค่ะทำวิธีนี้คล้ายๆกับการทำยำวุ้นเส้นโบราณคือถ้าทำวิธีนี้วุ้นเส้นอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้วิธีการลวนไปกับหมูวุ้นเส้นมันจะมีรสชาติ อ่า มันจะรสชาติกลมกลืนมันจะไม่แตกแยกนะคะวุ้นเส้นนะคะแช่น้ำแล้วก็ตัดนะคะสักสี่รอบสี่ครั้ง ตัดห่างๆมันจะได้ง่ายต่อการกินเนาะ ถ้าเห็นว่าวุ้นเส้นน้อยก็เพิ่มวุ้นเส้นได้ค่ะถ้าเห็นว่าน้ำน้อยทยอยเติมน้ำทีละนิดนะคะอย่าเติมเยอะนี่เดี๋ยวการจะมาจัดการในส่วนของหมูกับวุ้นเส้นนะคะให้สุกได้ที่เลยค่ะแล้วก็วิธีการเนี้ยมันจะทำให้วุ้นเส้นนะคะตั้งทิ้งไว้นานๆมันจะไม่อืดเพราะว่าเราอ่ะจะให้มันอืดให้มันสุกเต็มที่เลย ในขั้นตอนนี้ วุ้นเส้นมีความนิ่มแล้วนะคะ วุ้นเส้นที่การใช้วันนี้การจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งของต้นสนนะถ้าจะให้อร่อยอ่ะวุ้นเส้นอะไรอ่ะท่าเรือไหม ที่มันอร่อยอ่ะแต่ราคามันก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะมันจะอร่อยไปตามราคา <laughs> ค่ะนี่นะคะสังเกตดูค่ะรวนหมูกับวุ้นเส้นนะให้วุ้นเส้นอ่ะมันสุกได้ที่เลย นี่ค่ะนิ่ม บอกเลยค่ะทำวิธีนี้ ยังไงหมูนะคะสุก เกินร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีความแข็งกระด้างค่ะแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะหลายๆคนแบบหุ้ยเห็นการใส่น้ำมะนาวลงไปสามช้อนแล้วโอ้โหคงเปรี้ยวน่าดูเลยการท้าให้ชิมเลยค่ะมันจะไม่มีความเปรี้ยวเลย ไม่มีความเปรี้ยวเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องมาปรุงเพิ่มค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะอ้าวค่ะทั้งวุ้นเส้นแล้วก็ทั้งหมูสับนะคะสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะการปิดแก๊สแล้วนะคะจังหวะนี้การปิดแก๊สเลยค่ะเดี๋ยวการจะเคล้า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 ให้มันเย็นสักนิดนึงค่ะนี่พร้อมที่จะเอาไปทำเป็นลาบกันแล้วนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นี่บอกเลยค่ะยิ่งช่วงปลายปลายปีแบบนี้ด้วยเมนูปาร์ตี้อ่านี่การพยายามนะคะพยายามหาเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นเมนูปาร์ตี้เมนูรับญาติรับแขกนะคะทำกินกันภายในครอบครัวนะคะเมนูนี้ได้เลยค่ะมีการก็ตั้งนะคะให้มันคลายร้อนสักนิดหนึ่งมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลาบกันค่ะ การจะปรุงรสชาตินะคะน้ำปลาค่ะสักประมาณสามช้อนก่อนเนาะใส่แบบอย่างๆดูก่อน เวลาเราจะปรุงอะไรเราต้องอย่างๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งพรวดพลาดค่ะการชิมและต้องชิมก่อนปรุงนะคะก่อนที่จะใส่มะนาวเพิ่มอะค่ะของการยังไม่มีความเปรี้ยวเลยการก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ ลงไปสักประมาณสองช้อน เคล้าค่ะ ผงปรุงรสค่ะนิดหน่อยนะคะ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ยังไม่เค็มนะคะเดี๋ยวกันจะเติมน้ำปลาค่ะอีกประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ค่อยๆปรุงค่อยๆเติมไป เอาให้แซ่บตามใจเราอะค่ะ มะนาวนะคะอีกนิดหน่อย ใส่พริกค่ะทยอยใส่เนาะพริกอย่าใส่เยอะ <laughs> เผ็ดแน่นอนพริกคั่วเองด้วยไว้ใจไม่ได้เลยอะ น่าข้าวคั่วค่ะคั่วเองนะคะใส่ลงไปค่ะสักประมาณสองช้อนก่อนเนาะ นี่แล้วแต่ความชอบค่ะในส่วนนี้นะคะในส่วนของพริกในส่วนของข้าวคั่วแล้วก็ ปรุงนะคะในส่วนของรสชาติเนี่ยแล้วแต่ความชอบเลย เอาของการเป็นแนวทางนะคะ อืมมาแล้วค่ะ สีสันเป็นลาบแล้วนะคะมีการใส่พริกป่นไปนิดเดียวเองกันว่า น่าจะกลิ่นพริกลอยเลยอะ แซ่บถึงใจแน่นอน ข้าวคั่วถ้าเกิดยังไม่ถึงใจนะคะสามารถใส่ได้อีกค่ะเห็นว่าน้อยไปนะคะเพิ่มได้ จากนั้นเราก็จะมาใส่ในส่วนของผักค่ะ นี่นะคะหอมแดง นี่ไหมพอจะเป็นลาบแล้วใช่ไหมคะ อ่าต้นหอมหั่นท่อน ผักชีฝรั่งใส่ลงไป ผักชีไทย เก็บไว้โรยหน้าบ้างนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ใบสะระแหน่นะคะใส่ลงไป เท่านี้เองค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ เมนูลาบวุ้นเส้นแซ่บๆค่ะ แซ่บเข้าเส้น หมูนุ่มละมุน วุ้นเส้น ไม่เละ ไม่แฉะ ไม่อืดค่ะ เข้าเครื่องดีสุดๆเลยนะคะ อร่อยเข้าเครื่องแบบเข้าเส้น แบบนี้เลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะสำหรับปาร์ตี้นะคะ วันหยุดค่ะ จัดเลยจ้า ง่ายๆนะคะ หอมแซ่บค่ะ รับรองค่ะ หมูกับวุ้นเส้นนะคะ มีรสชาติอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ แซ่บเข้าเส้นค่ะคำว่าแซ่บเข้าเส้น จัดอยู่ในจานนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ